50 ปีแห่งมิตรภาพและสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างจีนและไทย เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่งดงาม และวันนี้ฉันขอแบ่งปันเรื่องเล่าจีนของฉันให้ทุกท่านได้รับฟัง ชาวจีนโพ้นทะเลจำนวนมากเดินทางมาสู่ไทย พวกเขาขยันขันแข็ง อดทน และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดีขึ้น ความตั้งใจและความมุ่งมั่นนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันตลอดมา ความสัมพันธ์ไทยจีนไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือการเมือง แต่ยังสะท้อนผ่านวัฒนธรรมและอาหาร อาหารจีน เช่น ติ่มซำ เป็ดย่าง และบะหมี่ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย เช่นเดียวกับต้มยำกุ้งและส้มตำที่เป็นที่นิยมในจีน เมื่อฉันมีโอกาสไปศึกษาต่อที่จีน ฉันได้เรียนรู้ภาษาจีน วัฒนธรรม และแนวคิดที่แตกต่าง แต่สิ่งที่ฉันค้นพบคือ แม้เราจะมาจากประเทศที่ต่างกัน แต่เรากลับมีหัวใจเดียวกัน มิตรภาพที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ทุกปี เมื่อถึงเทศกาลตรุษจีน ถนนเต็มไปด้วยสีสันของโคมแดง เสียงกลองและประทัดดังก้องทั่วเมือง คนไทยและคนจีนเฉลิมฉลองร่วมกัน นี่คือตัวอย่างของมิตรภาพที่แน่นแฟ้นยาวนาน 50 ปีที่ผ่านมา เป็นเพียงจุดเริ่มต้น มิตรภาพระหว่างจีนและไทยจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ด้วยคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้นไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ไทยจีนก้าวไกลในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การศึกษา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมสองประเทศ ไม่เพียงแค่ย่นระยะทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาและความร่วมมือที่แน่นแฟ้น ภาษาจีนได้กลายเป็นทักษะสำคัญของคนไทยรุ่นใหม่ ในขณะที่คนจีนจำนวนมากให้ความสนใจเรียนรู้ภาษาไทย การแลกเปลี่ยนทางการศึกษานี้ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิดระหว่างสองประเทศ ความสัมพันธ์ไทยจีนไม่ใช่เพียงระดับรัฐบาล แต่ยังหยั่งรากลึกในระดับประชาชน ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ศิลปะ และวัฒนธรรม คือสิ่งที่ทำให้สายสัมพันธ์นี้แข็งแกร่งและมีชีวิตชีวา นี่คือเรื่องเล่าจีนของฉัน แล้วเรื่องเล่าของคุณล่ะ มาร่วมกันสานต่อมิตรภาพไทยจีนให้ยั่งยืนตลอดไป